เห็ดครับ ว้าดดอกนี่ไหม อุ
อ้า
ย ดอกเป็นดอกขาเป็นขาเลยครับนี่
งามครับเดี๋ยวเนาะคุณน่ะ
เนี่ย มาดีใจเห็ดมันนี่นะครับ
คุณน่ะ
อุ้ยเสือเพิ่นยังเดินต่อนะครับนี่
มาคู่เดียวครับผม
เนียนครับมึงเนี่ย
ได้หลายอย่างขนาดเนาะ
มีแต่ดอกงามๆเด้อครับพี่น้องนี่โอ้ย ผลมาพอเต้าพี่น้องมานี่
โอ้ย
นี่ เพิ่นกันนะ
จังไดจังมานอนอาบแดดอยู่จั่งซี้เนาะ
มีบ่มีบ่โอ้ย
โอ้
ที่นะ เพิ่นดอกไงครับ
ย
เป็นตะหวานดีเนาะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับผมวันนี้ก็พอกับสองบ่าวอยู่กลางทงครับวันนี้สองบ่าวจะพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศครับผมหลังจากที่สองบ่าวไปขายทานมา3 มื้อ 4 มื้อแล้วครับผม
พาพี่น้องขายทาน
แม่นครับผมพาพี่น้องมาจอบเบิ่งเห็ดครับมื้อนี้ที่ไม่หลายมื้อแล้วครับ หมูหัวจะออกหน่อยออกหลายไปได้นะครับพี่น้อง
สองมื้อเนาะ
2-3 มื้อเลยครับแมน
สามมื้อแล้วครับผมเอ้าไปลุ้นกับสองบ่าวเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิออกหลายส่ำใด
ข่อยกับพ่อไปนะครับพี่น้องมาเบิ่งนี่ ดอกแรกแหงหมาเนาะครับนี่ อุ้ยเป็นยุ่มเลยครับนี่
ไส
พี่ อุ้ย นี่มีแต่ดอกงามๆครับ พี่นะ อุ้ย
อุ้ย
ไหนเป็นไหนข่อยพ่อไว้ได้นี่
งามแห้งครับผม
ดอกซ้ำนี่นะครับแกงแซ่บๆนะครับนี่ กันเป็นเห็ดหวานนี่เซ็ตข่อยนี่
ใส่ละทางใดอีกล่ะคือจังว่าพอไว้หลาย่
เดี๋ยวท่านเบิดพี
โอ้มื้อนี้มีแต่ดอกงามๆเด้อครับผม
เมนครับ ดอกกำลังขึ้นใหม่เนาะ เพิ่นบอกยายคู่ไปเลยครับ
เขากำลังถอกแล้วครับผมเขา3 เดือนแล้วคือนี่เนาะ
เมน เมนครับ
นี่ครับ
พี่ไปพี่ เพิ่นออกย้ายไปเลยครับ
โอ้ ย คู่นี้ออกหลายกว่าหมู่ครับ
เมน มันเข่าทองเด้อเพิ่นก็สิบ่ค่อยปล่อยน้ำนะครับพี่น้อง เพิ่นสิปล่อยใส่เถี่ยวสองเถี่ยวเนาะ นี่แหละครับเห็ด มีเด้อนี่
ไหน
นี่ดอกเห็ดอ่ะ พี่ก็มีแบบเป็นจุ่มเลย โอ้ อย่างไหนนั่งก็บ่บอกข่อย
โอ
โอ้ย
้
ที่นะ จะห่อนดูบ่ จะห่อนบ่จะคืออย่างในน้ำ
มันหลุยลงไป
<laughs> ลุยลงไป ดอก นะครับทางนี้มีบ่
มีบ่
ทางนี้บ่มีครับแต่อยู่ตลาดมีอยู่
มาครับมาซ่อมกับสองบ่าวครับผม
พี่มาครับมา โอ้ย
ใช่ล่ะ
พี่มึงเนี่ย โอ้ย
โอ้ ย
เห็ดครับ ปาดดอกนี่ไหม โอ้ยดอกเป็นดอกขาเป็นขาเลยครับนี่
งามครับเดี๋ยวเนาะคุณน่ะ
นี่ มาดีใจเห็ดมันนี่นะครับ
คุณน่ะ
อุ้ยเสือเพิ่นยังเดินต่อเด้อครับนี่ ดอกนึง
อุ้ย งามแห้งเนาะ
เมียนครับ สีก็เข้มแห้งครับ
มีอีกบ่
บ่มีแล้วครับเบิดแล้วมอง
มาคู่เดียวครับผม
เมียนครับมึงนี่
ได้หลายอย่างขนาดเนาะ
มีแต่ดอกงามๆเด้อครับพี่น้องนี่ โอ้ย ผลมาพอเต้าพี่น้องมานี่
โอ้ย
นี่ เบิ่งกันนะ
จังไดจังมานอนอาบแดดอยู่สิเนาะ
มีบ่
เอาเบิ่งเลขซอยกันเด้อครับผม
มึงช่วยกันนะพี่น้อง
ผู้ใดอยากได้เลขเอาเบิ่งหาตัวใดบอกสองบ่าวให้เด้อครับผม
เมียนครับ
เอาให้บุญให้เลขให้ท่านให้เด้อ เอาเบิ่งเอาครับผมเดี๋ยว ทางหลังนี่ครับผม โอ้ยมาพอเตาครับผมเพิ่นสิว่าจังไดเฮ้อถามมาพอเตา
นี่ทองเพิ่นครับ พอเตาจากเด้อใจว่างได้แล้ว
เอาปล่อยเพิ่นลงน้ำเลย
เอาเพิ่นลงน้ำก่อนครับ
ครับผม
ไปครับ
ไป
โอ้
ทางไผทางมันครับผม ปล่อยโศกปล่อยป่าปล่อยความหมานครับผม
แมนครับผม
ปล่อยความหมาน
ปล่อยบ่ได้แล้วก็หมานี่ <laughs>
ปล่อยความหมานเหรอ
อย่าวางสั่นแม่ความหมันจงมาจงมาตัว ปล่อยความหมันเลย
โอ้ยอีกนุ่มนึงครับ
ยุ่มนี่สิได้อยู่2ดอกครับ
เรือกระจงไว้เนาะ
แม่นครับ
ไปยังเลาะกับสองบาวเพิ่งครับผม วันนี้สิมานซ้ำใด ผู้นี่กระหยาโฮกโฮกครับผม
สิมันบ่ล่ะบางครั้งก็ว่าปล่อยความมันไปแล้ว
ปล่อยความหมาน
ความมัน โอ้ย
รอเบิ่งครับผมคาดถึงหัวไหล
พี่
เลือกเอาเด้อครับผมจะสิได้บ่ได้ มันเซน้ำครับผมได้อยู่
ได้อยู่ ผลอมน้ำจักหน่อยครับผม
เพิ่นเพิ่งเปิดน้ำใส่เนาะ
เนียนครับ ตัวนี้ถือแต่ขาเพิ่นครับ
ดอกน้อยได้ปะลอง ได้อยู่เนาะ
ได้ครับ โอ้ย
ดีครับอีกดอกนึง
น้ำแช่เพิ่นครับโอ้ยดอก ใหญ่
บ่ได้เนาะ
บ่ได้ครับ อยู่ในป่าในดงเลยครับ
สองดอกครับ
กำลังเริ่มออกใหม่เนาะครับท่าน
ได้หรอมีบ่
บ่มีครับ
สองดอกครับ
ปาดขาเพิ่น เพิ่นสมบูรณ์เพิ่นสิขาใหญ่จังซี่นะครับพี่น้อง
ข้างหน้าครับผม
มีหมองละดอกเนาะคู่นี้
แม่นครับผม เดี๋ยวนี้มาออก บ่หลายปานใดครับผม
แม่นครับดอกน้อยเพิ่นก็มีอยู่เด้นั่น หมองละดอกสองดอกครับ
เล่มนี้เนาะ
แม่นครับ มาบอกก็จะงวดแท้ <laughs> บ่ได้เล่มอยู่เนาะเนี่ย
บ่ได้อยากบ่ได้กินอยู่ครับผม
คืออยู่
ดอกเดียวครับผม
แม่นครับ
ดอกห่างๆหรอครับผม
แดดก็แห้งเนาะ
แม่นครับ
น้ำมันก็แห้งเร็ว
แต่ก็ยังเล่นเรื่อยๆอยู่ครับผม
แม่นครับ
ลองเอาเบิ่งครับผม หน้าที่สองครับผม
หน้าที่สอง พอมีได้เก็บอยู่ครับ นี่ มีดอกหนึ่งข้างใต้
ต้นยูคาบ่หลายครับหน้าที่สอง
แม่นครับ เป็นเนาที่รอบก่อนโอ้เจ็ดด่าแห้งครับ
แม่น แม่นครับผม รอบนี้มีอีกบ่เนาะ
มีบ่น้อนั่ง บ่เห็นครับ
หน้าที่สามครับผม
นี่ครับผม มาละเล็กละน้อยครับ
เก็บไปพอได้แกงแล้วครับผมเลาะไปเป็นกับสองบาครับผม
ไปครับ
ไปบาต้นเลาะเลย อยู่น้ำหยาหกๆครับ
แม่น คู่นี้มีอยู่2ดอกครับ
มาลุยหน้าที่3แล้วครับผม
หน้าที่
หน้าที่4 บ่
4 แมนครับผม พอแล้วครับหน้าที่
ส่วนนี้เป็นกำลังสูบน้ำใช่ครับผม
เพิ่นดอกหน่อยเพิ่น
นี่ครับผม
กำลังสูบน้ำใส่ไหมครับ ต้องรออีก 2-3 มื้อหน้าครับผม พี่เดดอกนึงพี่
รุ่นก็ ยางไปกับสองบ่าวครับผมเหมือน แต่เขาพอไหวเป็นว่ายังไง
แมน วุ้ยใหญ่ขึ้นหน่อยนึง
จะทางนั้นมีอยู่
มีนะพุ่นมีอยู่
ค่อยๆหาไปกับสองบ่าวครับผมมัน พาพี่น้องชมบรรยากาศไปนำครับ
แมนครับ
ว่าคาดว่ามื้อนี้สิได้บ่หลายปานใดก็เลยพาพี่น้อง พายางครับผม
แมนครับก็ถือว่าก็สิได้พอแกงเหรอครับพี่น้อง
ครับผม
แต่หากสิบ่ได้เต็มตาคือสองมืออู้นี่ อุ้ย
อู้ดอกใหญ่แฮง
แมนครับ บอกแล้วว่าหน้าที่สี่นี่ เพิ่นดอกไงครับ เป็นตะหวานนี่เนาะ
แม่นเนาะ ถ้าบ่ขมเด้
แม่นมันก็บ่ถืออยู่ดอกถ้าบ่คมนี่ว่าซั่น
ก็แม่นตัวเนาะ
แม่น
ไปครับไปย่างต่อครับผม
โอ้ยใส่แล้วว่าซั่นน่ะดอกให้ดอกบ่ใหญ่นึงพี่น้องเอ้ย เบิ่งซอยข่อยแหน่
บ่แห้งหลายอายคน
เจ้าก็เลย
เป็นแฮงซ่อมสองบ่าวพากันเฮ็ดหยัง <laughs> อยู่เถียงนา
สองคนนี้เฮ็ดหยังเนาะ
มีบ่น้อครับผม
โอ้ยรอบก่อนได้ที่ได้ดอกใหญ่ๆกับคู่นี้ได้เนาะ
แม่นครับ
โอ้ยมีอีกบ่เนาะปล่อยจักจุ่มเลยเด้อครับปุ้ย
ดอกใหญ่อยู่ครับผม
โอ้ดอกใหญ่อยู่ครับผม
พูดเด้
แม่นบ่นึกว่าบ่เห็น นี่ โอ้ งามอยู่เด้อครับนี่ แต่หน้านี่ดอกเห็ดนี่ใหญ่กับขาใหญ่แฮงครับ
พบปิดกล่องก็พอเลยครับผม
แม่ พี่ เพิ่งกำลังสิเริ่มสูบเขาใส่หน้าไหมโอ้ยสูบน้ำใส่หน้าเขาไหม
ดอกตุ้มๆบวบๆครับ
นี่ครับพวกนี้ ขาเป็นขาดอกเป็นดอกด้วยครับทางนี้
ใส่แกงใหญ่อยู่ครับผม
เก่งยังไงหมอนึงครับ
แม่นครับ แกงหม้อนี่เนาะ
นี่ได้หมอแล้ว <laughs> จะคิดว่าจะแกงใช่ยัง โอ้ยแต่ละคำเบาหมดเลย คือเงียบไปนอกมาทางนี้ พี่เด้ พอได้เก็บอยู่ครับ
เนี่ยนี่สองบ่าวกับสิพาพี่น้องไปเบิ่งปลาบักพริกครับผม ว่าเป็นยังไง
แม่นครับ
สิไปเก็บบักพริกรับจ้างครับผม
โอ้ ย ครับ นั่นดอกหน่อยเพิ่นก็มีเด้อ สิต้องบ่คุ้มค่อยเด้ ดอกน้อยก็มีอยู่
บ่ปานใดครับผมงวดนี้
พอเพิ่นก็สิเริ่มสูบน้ำใส่เขาใหม่ ตกรอบประมาณ2มื้อ3มื้อเพราะว่าให้เพิ่นซุ่มขึ้นคู่นะครับพี่น้อง
มีบ่
บ่มีครับ
สิพาพี่น้องไปพ้อกันอยู่ในป่าบักพริกเด้อบ้านครับผม
แม่นครับผม
สองบ่าวก็สิไปเก็บพริกรับจ้างครับผมถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็สิ พากันไปเบิ่งป่าพริกป่าหยังก็ไปเก็บพริกรับจ้างนำครับผมเป็น รายได้รายวันครับผม
พอได้ซื้อกับข้าวยามแลงครับผม
แม่นครับนี่แหละครับผมผลงานของสองบ่าวครับ พาพี่น้องไปเจอ กันป่าพริก
ไปครับ
นะครับได้หลายเติบอยู่ครับผม
นั่นเถอะมีแต่ดอกงามๆครับ
ไปครับไปพ้อกันอยู่ป่าบักพริกครับผมมาครับบ้านนี้สองบ่าวมาฮอด ป่าบักพริกครับผมมื้อนี้มารับจ้างครับผมเข้าป่าเห็ดแล้วก็มาป่าบักพริกครับผมมัน
หอดปลาพริกแล้วครับ แม่น โอ้หน่วยพริกเพิ่นครับ
โอ้ย พาพี่น้องมารับจ้างครับผมมื้อนี้
มาเด้อครับมาเก็บพริกซอยเบากัน
นี่นะอู้หน่วยเนาะ โพดโพเนาะ
ตกเต็มเลย
หน่วยบักพริกเด้อครับผมนี่
หน่วยพริกกันนะ
ผมครับพี่น้องมันก็เก็บซอยกันอยู่ผมครับ <laughs> นี่ครับ
<laughs> หลายคนอยู่ครับ
ผมครับบรรยากาศหลายคนก็ซอยกันผู้ละไม้ผู้ละมือครับแต่ว่าสองบ่าวก็ ไปเก็บเห็ดครับผมก็เลยมาสวยในจังหน่อย แต่ว่าพริกแดงโดกโดกครับผมนี่ว่าต้นมาเก็บต้นนี้เป็นไงนะ โดกคักต้นนี้ โอ้ยงามแฮง
โอ้ยหน่วยพริกไง
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตอนชั่งน้ำหนักเนาะครับว่าวันนี้สองบ่าวได้จักโลเพราะว่า
แม่น
มาสิสวยครับพี่น้อง
หน้าสุดท้ายแล้วครับมาลาดเปิ้น
<laughs> มาลาดเพิ่นครับผม
เดี๋ยวสิได้ไปเจ้าไม้บัด
ครับนี่ครับผม
นี่ล่ะ
โอ้ย
ปุ้ย
หน่วยใหญ่หน่วยยาวแห้งเนาะ
แม่นครับ
พริกแดงนี่ยังว่าพริกแดงหัวเรือใช่เนาะ
พริกหัวเรือครับตัวนี้
ครับผมงามแห้ง
มึงไงโอ้ยเก็บแป๊บเดียวครับเต็มกำ
ครับผม นะครับ นี่ครับบรรยากาศพี่น้องมันก็เก็บ อยู่ตามหมดเนาะ
แม่นมีแต่พี่น้องกันนี่ครับญาติๆกัน
นี่ครับผมปุ่มปลาพริกประมาณไร่สองไร่เนาะหลายแห้งเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนสั่งเนาะว่าสองบ่าวได้จักโลครับผม
แม่นครับผม
ถ่ายเบิ่งคร่าวๆเพราะว่า ถ้าสองบ่าวบ่เก็บเลยก็สิบ่ได้เงินครับผม
เดี๋ยวสิบ่ได้ครับ
<laughs> ครับผมค่าแต่บอกสิบ่ได้เงินพาพี่น้องมาเบิ่งป่าบักพริกครับผม นี่ครับ
หน่วยดิบเพิ่นก็หลายเนาะ
ครับบักพริก ของสองบ่าวครับผม ประมาณไร่สองงานครับผมแต่ปลูกแค่ไร่เดียวครับ กำลังสุกหน่วยงามครับผม นี่ครับ กำลังสิได้เล็มครับเมื่อกี้ไปเก็บรับจ้างเพิ่น
แม่นครับ
นั่นครับนี่นั่นครับ แต่กลับมาเบิ่งของเจ้าของครับอยู่ซื่อนี่
กำลังเริ่มสุกครับ
แม่นครับผม เอาพี่เจ้าของกำลังเริ่มสุกครับผม สองบ่าวกลับไปถ่ายคลิปมาแล้วก็พากันมาเล่ม ครับผมกับพากันมาเก็บของเจ้าของครับ
หน่วยดิบอย่างหลายเลยครับแม่อุ้ย นี่หน่วยดิบเพิ่นครับ
เป็นหวดอยู่เนาะหน่วยโอ้ยแต่เบิ่งตอนสุกด้วยครับผมผู้สี
แม่นไหมอุ้ย
โอ้ยดกคักคุณน่ะ นี่ครับพริกของเจ้าของเด้อครับผมนี่ ครับ
เริ่มสุกหลายแล้วครับ
เดี๋ยวจังหน่อยสิพาพี่น้องมาถ่ายเบิ่งครับผมอัปเดต
แม่นครับ
เบิ่งจน เพียงใดของบ่าวต้นครับผมเบิ่งที่
จนสิเพียงแอวแล้วครับ
ครับ ตัวนี้เป็นพริกจินดาเด้อครับตากเอาไว้ตำบักหุ่งตัวที่เป็นใส่บักหุ่งเนาะ
แม่นครับเอาไปตากแห้งครับ
ครับ เอาไปตากแห้งแล้วก็ เอาไว้กินครับผม
เมื่อกี้
เป็นหัวอยู่เนาะ
เป็นหัวดู
นี่ครับผมเอาคลิปมื้อนี้สองบ่าวก็ได้เฮ็ดบ่หลายครับผมกับพาพี่น้องมาเก็บบักพริกชักข้าวก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งให้เต็มที่เนาะครับผมเพราะว่า
แม่นครับผม
ถ้าถ่ายเบิ่งก็คือสองบ่าวสิบ่ได้น้ำหนักครับผมตอนนี้เพิ่นจ้างโลละ6
<laughs> แม่นมาหัน
บาทครับผม
แม่นครับผม
ต่อโลครับ
แม่นจะเป็นชุดแรกอีก6 บาทครับแล้วก็ชุดที่2ก็ดี7 บาท8 บาทแล้วแต่ครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
8บาท 9 บาทแม่นครับผมอัพราคาขึ้นไปครับเพราะว่าเพิ่นก็ลดไปเรื่อยเนาะ
แม่นครับผม
ครับผม
นี่แหละครับของซองเบานี่ประมาณไร่นึงครับ
ครับสองบ่าวนี่ปลูกไร่หนึ่งครับผมบักพริก
ปลูกบ่ได้เต็มโพ้นครับ
แม่นครับ อันนี้แหละครับผมคลิปมื้อนี้สองบ่าวกับบ่มีอย่างไรครับผมพาพี่น้องมาชมสวน มาเก็บบักพริกครับผม
แม่นครับผมสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนี่ยมื้ออื่นมาถึงว่าสองบ่าวจะพาไปหมุนป้ายยังครับมื้ออื่นนี่
แม่นครับผม
หากแต่หนักหากนานเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นกับบ่าวพุ่มขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
ไปครับบัด